Gripen ก็ จริงๆ Gripen เป็นเครื่องบินที่เรามีอยู่ 11 เครื่องนะครับตอนนี้ใช้งาน 11 เครื่อง สถานภาพเขาเรียกว่า FMC นะครับ Full Mission
ค่ะ
Capability นะครับก็ที่เราเซตไว้ประมาณ 70% เราก็ได้ 70% มาตลอดนะครับ
อืม
เราก็ลักษณะคล้ายๆซ่อมบำรุงเป็นระบบ cooling นะครับ cooling เหมือนกัน
แล้ว
ดี
ตอนนี้ที่ตกไปหนึ่งก็คือทุกวันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องหาเพิ่มแล้วหรือไงคะ
อ่ะ
คือไม่ต้องหาเพิ่มแล้วครับ คือการหาเพิ่มเนี่ยเรามองว่าหาใหม่ดีกว่า ทั้ง fleet หนึ่งเพราะว่าเราอยู่ตัวแล้วกับ11ฝูง11ลำเนี่ยในหนึ่งฝูงแล้วก็เราก็มองว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะมีเครื่องบินรบ18ลำต่อ1ฝูง แต่ตอนนี้พอมากับเทคโนโลยีใหม่ มา Avionics ใหม่ที่มีความเจริญมีความพัฒนาขึ้นเนี่ยเราบอก12ลำพอ นะครับเพราะมันต้อง trade กันว่า performance กับ number นะครับถ้าเกิด performance สูงขึ้นนะครับ number ของ aircraft เนี่ยก็ต้องลดลงได้ก็แทนกันได้ อันนี้เครื่องบินเนี่ยอย่างถ้าสังเกตเรามี F5 เรามี F16 แล้วเราก็ไปเป็น Gripen นะครับครั้งนี้จะเป็น Gripen หรือ F16 เนี่ยครั้งต่อไปที่จะมาแทน 403 หลังจากปี 2580 ไปแล้วเนี่ย อาจจะเป็น F35 หรือเป็นอะไรก็ได้ในอนาคต หรือจะเป็นเครื่องบินที่เราอาจจะมองว่า อาจจะเป็น Generation 6 มาก็ได้นะครับประมาณนั้นครับ
โอเคเนาะ ครับ ท่านผบ.ครับ ในฐานะที่ท่านทำการบินมาทั้ง F16 แล้วก็ Gripen การตัดสินใจครั้งนี้ลำบากใจสำหรับท่านไหมครับเพราะว่าท่านก็มี พื้นฐานแล้วก็ความผูกพันกับ ทั้งสองกลุ่มบริษัทนี้แล้วก็ทั้งสองประเทศด้วย
ก็ จริงๆแล้วนะผมถึงต้องเรียนนะครับว่า ผมไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจ ถ้าที่ถามผมลำบากใจแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยผมว่าเป็นการตัดสินใจร่วมของคณะกรรมการพิจารณานะครับนำข้อมูลมาแล้วก็เราก็ดูกันด้วยเหตุ ด้วยผล ด้วยสิ่งที่เรา กำหนดความต้องการอยู่ในกรอบความต้องการความคุ้มค่าของเราณปัจจุบันในอนาคต ที่เราเป็นห่วงคือเรื่องของการดำรงสภาพนะครับการบินที่มีขีดความสามารถอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระยะยาว ในพูดในเรื่องของอายุการใช้งานในอนาคตเพราะอย่างน้อยเราต้อง อยู่ใช้งานไม่น้อยกว่า30 ปี เรื่องของการเจรจาต่อรองว่าคือราคาสูงเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับอุปกรณ์เยอะมากเลยซึ่งอาจจะเกินความจำเป็นของเราเราก็จะมาดูว่าโอ้ยนี่ออกเหลือเท่าไหร่นี่ออกเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ถ่ายนี่ไปแทนได้ไหมหรือว่าเอาของค่ายนี้มาได้ไหม ครับเช่นเดียวทั้งสองแบบนะครับสองแบบเลยว่าอยู่ที่ว่าคณะกรรมการคณะทำงานนั้นดูว่าเราต้องการขีดความสามารถยังไงนะครับให้เท่าเทียมกันสองอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็มาดูราคา เสร็จดูในเรื่องของการ support เรื่องของการส่งกำลังบำรุงการใช้งานแล้วก็การ ประสิทธิภาพในอนาคตต่อไป เชื่อมโยงของเราของเก่าได้ด้วย
อืม
ยิ่งสมรรถนะสูงเนี่ยยิ่งมีราคาสูงอันนี้เรากังวลเพราะฉะนั้นมันเป็นการเลือกที่สำคัญที่สุดของกองทัพอากาศ เราจะไม่ให้ คนกองทัพอากาศเองผิดหวัง อย่างน้อยที่สุดนะฮะน้องๆจะต้องไม่ผิดหวัง นะครับแล้วก็พอน้องๆไม่ผิดหวังแล้วเนี่ยประชาชนก็ไม่ผิดหวัง ประเทศชาติก็ได้ของคุ้มค่า
มีแบบทำโพล พี่ทำโพล
ทำที่นี่เขาดูเขามีโพลอยู่
อ๋อเหรอ
ผมมีโพลอยู่นะผมเก็บ record ตลอด
โพลเช่น
จากพี่ๆที่
เช่น
ที่บอกกันนะจะเอาเครื่องไหน
เช่นประชาชนแบบชอบอะไร อ๋อ
วิธีคือยังไงแบบทำเป็น
ออนไลน์
เป็นโดยธรรมชาติ
มีนะ
อ๋อเวลาไปคุยไปอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียวแบบ
จริงๆเรา
ลงพื้นที่
คอมเมนต์
ดูกระแสดูคอมเมนต์
เราจะดูจาก
อ๋อดูในโซเชียลอ๋อ
ใช่ครับเอาไหมพี่ผมทำไหมผม
บางทีไปคุยกับคนอื่น
พี่ถ้า popular vote ก็ต้องเสร็จ F16 นะเพราะว่าเขาแบบหรือว่าไม่แน่
แต่ว่าคือเราต้องให้เกณฑ์ที่เท่ากันนะพี่
อ๋อ
เกณฑ์ที่เท่ากันว่าเราเกณฑ์นี้เท่ากันนะ จะมีอย่างนี้นะให้กับกองทัพอากาศนะกับประเทศไทยนะท่านเห็นว่าอันไหนดีกว่ากันนะ
คือแต่ถ้าเกิดเรามองไป generation อื่นถ้าเราไปตระกูล F เราก็ต้องขยับ
เออมันก็ทันสมัยไอ้นี่สมัยมากกว่า
ขยับไป gen มันก็จะ ต้องไปทาง F
แต่ผมว่า มันก็ ในอนาคตนะครับอาจจะลักษณะคล้ายๆเป็น เปิดมากขึ้นเปิดมากขึ้นในเรื่องของ เราก็ต้องสร้างขีดความสามารถเราขึ้นไปด้วยในการที่จะไปอาจจะวิจัยพัฒนาได้เพราะเราเคยสร้างเครื่องบินได้นะครับ วันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับ
อ๋อ
ถ้าพี่สื่อมวลชนสะดวกจะเชิญไป ที่กองทัพอากาศเราจะมีซิมโพเซียม
แล้วก็ white paper
ครับเราจะมีงานวิจัยที่ ดีมากเลยครับเอาออกขึ้นมาแล้วก็ผมทราบว่ามีหลายหน่วยมาร่วมแล้วก็หลายคนสนใจ กองทัพอากาศเองก็จะ หยิบงานวิจัยที่ผ่านกมย.หรือว่าผ่านการรับรองอะไรแล้วเนี่ย นำเข้ามาใช้งานในหน่วยในกองทัพอากาศ
โอเค